ดูหน้าก่อน
ฮะ
ฮะ
โอ้โห
อ๋อ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่วงพักพนักงานของเรากันนะคะ
อ่า
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ถ่ายภาพ K-POP ว่าเป็นศิลปินวงไหนหรือเป็นใครนะคะ เพราะว่าพี่ๆที่ออฟฟิศก็คือแบบมีแต่ stan K-pop อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องทายถูกแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรา
เราจะเริ่มยังไง
โอเคงั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
คุณแบบเป็นไร
มันนั่งนิ่งไงพอมันนั่งนิ่งปุ๊บมัน
นี่ไง ไม่มีบทพูดกับเขา
ไม่มีบทพูดอะมันอยากพูดอะ
เอามาอยากพูดใช่ไหมเอาบอกว่า
ไม่เอา ไม่
งั้นเรามาเริ่มกันเลยอย่างงี้
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
รอบคลิป
มาเลยภาพแรกไอต้องรู้3 2 1
21ใช่ไหม
ไม่ก็มันเก่าขนาดนั้น
ถูกต้องค่ะ
คนก้าวอีกแล้วนะคะ
เอาไม่เลยบอกไม่รู้ไงตอนแรกอะ
เอา
ไหนบอกไม่รู้
พอไปเคป๊อปที่ไรคุณก้าวเอาตลอดเลยอะ
ใช่ ไม่เรารู้แต่วงเก่า
อ่ะ ทีนี้มาภาพที่สองนะครับ
ฮะ
ฮะ เดี๋ยวขอดูหน้า
มีใครตอบได้ไหม
โอ้โห Seventeen
ถูกต้องค่ะ
อุ้ย ฉันจำหน้าดีโน่ได้
แล้วภาพแบบ
สภาพเก่ามาก
360 อะ
ๆโอ้โห
สมัยไหนเนี่ย
360 อะ
แกอันนี้ต้องรู้3 2 1
ตรงวางชิดกี
ถูกต้องค่ะอุ๊ยเดี๋ยวเราต้องมีนับคะแนนด้วยปะเราต้องมีนับคะแนนด้วย
นับเลยเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ภาพที่สี่3 2 1
หน้าเออเออ
เออ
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 โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะคนนั้นน่าคุ้นมากเลยอะ
เจ็ด เจ็ด เจ็ด
7 คนผู้หญิง
กลางผู้หญิงอะ
พี่ก้าวเก่ามาก
มึงพูดว่ากูกะตอน
เก่ามาก
อันนี้เขาใส่รูปมาอาจจะเป็นรูปที่แบบว่าเป็นแบบช่วงเดบิวต์อะไรอย่างเงี้ย
มีเพลงไหม
เออเพลงคือ
มีใบไหมมีใบไหม
มีใบเดี๋ยวจะใบให้เพลงนี้
เธอจะร้องไห้เหรอ
ลองไม่เป็นว่ะ ใบชื่อ A
After School
ไม่ใช่
ใช่เหรอ เอพิง
ผิด A Pink ถูกต้องค่ะ
จะกู
หนูว่า
ไม่มีเหรอ
ภาพนี้ต้องรู้3 2 1
aespa ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่แต่เล็บอะ
เออขอโทษได้ไหมล่ะ
เอาใจเย็นนะใจเย็นนะ
ได้ค่ะพี่สาว
โหน้องรัก
จับมืออะ
เอา เอา
อันนี้วงผู้ชาย คาดหวัง3 2 1
นี่มึงอะไรวะ
เอ เอ
เอทีส
ถูกต้องค่ะ
อะไรอันนี้
เอาจริงปะ
เรียงตามลำดับเหรอ เอมาหลายวงแล้วนะ
เอมาดู
A B C ป่ะเนี่ย
ไม่ วงนี้แกอันนี้วงผู้ชายขำวะขำรูปวะ อ่ะ3 2 1
อ่ะ bigbang
ถูกต้องค่
ไอ้นี่เขาสาย
ฉั
ะ
วงเก่ามาก
นมีรูปนี้ด้วยแหละที่บ้านอ่ะ
โอ้
อุ้ยวงนี้ก็ต้องรู้เปิดมาเตรียมพังเลย3 2 1
โอ้โห
blackpink
blackpink ถูกต้องค่ะ
โอ้ย
อันนี
หัวเราะอ่ะ
้ก็ต้องรู้เป็นช่วงแบบช่วงเดบิวต์อะทุกคนก็จะดูแบบไอ้นี่นิดนึง
มันดูยากตรงมันเป็นช่วงเดบิวต์นั่นแหละ
3 2 1
BTS
BTS ถูกต้องค่ะ
มึงดูป่านำดิ
บล็อกตาแน่นมาก
แต่กูจำจีมินได้คนแรกเลยมึงจีมินคือแบบบล็อกตาแบบชัดอ่ะ
อันนี้วงผู้ชายแต่ว่าก็แบบเพิ่งเดบิวต์ได้ไม่นาน
เฮ้ย
3 2 1
ตอบเลย enhypen
ถูกต้องค่ะ
แล้วมองหน้ากันด้วยนะแบบจะตอบอะไรดีวะ
ไม่มึงกดการอะ
อ่า
อุ้ยวันนี้เขามาว่ะเดี๋ยวให้วงผู้ชายอีกหนึ่งอันนี้ก็
จะตอบอะไรดีวะ หายใจเถอะ
3 2 1
ฮะ
เอ็กโซ
EXO ถูกต้องค่ะ
โอ้ อ๋อ
เพลงแรกเลย
เอ
เก่าอ่ะ
อมีหลายๆคนจะมี12
อันนี้ก็ต้องรู้นะนี่วงผู้หญิง3
เออ
2 1
เจียโด
อะไรอ่ะ ยังงงอยู่อ่ะมันคืออะไร
ไม่เห็นมินนี่หรอ
ไงนี่มินนี่เนี่ย
น้องมินนี่ผมสีชมพู เอ้ย
งงอยู่
จบแล้ว แกวงนี้วงเดก็ต้องรู้3 2 1
got7
เกลียดทรงผมพี่จินยองอ่ะ
กูไม่ได้เลยอ่ะ
มึงดูแจ็คสัน
นี่น่าจะใส่หมวกอ่ะหมวกเนี่ยโอ้ยมึงดูจ้าเจบีดิ
ประเด็นอะ ประเด็นผมพี่จินอยู่
ประเด็นคือคนหารูปอ่ะ
เออ
ก็เอามาแต่รูปเดย์อะ
เอาไม่งั้นเดี๋ยวพวกเธอจะรู้ไงฉันก็แบบว่าพยายามเนาะอันนี้ก็ต้องรู้3 2 1
อิจี
เออ
ไม่ทันเขาอะอะไรอะอะไรอะ
แล้วทำไมอ่ะเราอ่ะอยู่ดีก็แบบ
แบงค์แล้ว
แบงค์อยู
อะไรอะเรา
เฮ้
่
อะ
ย
มัวแต่มองหน้าลีอาอยู่เมื่อกี้
วงผู้หญิงมาอีกแล้ว3 2 1
เอ๊ะ เอ๊ะอุ๊ย
เร็ว เร็วเร็ว
ไอ
เอวาโกไม่ใช่เหรอ
ไอ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไอไอ
ไอ
นี่วัน
วงอะไรนะ
น้องวัดยอง
ยอง
น้องวันยองอะ
ยืนกลางเลยยืนกลาง
น้องวัดยองยืนหนึ่ง
เนี่ย นึกออกได้ไหมอ่ะไม่ได้
โอ้ ไม่ได้ได้ยังไงอะวงผู้หญิงมาอีก
ใครนะคุณแบมคุณ
แบบ
ได้ทำได้ทำได้
แบมคุณแบม
มา3 2 1
โห
ชื่อยากๆเร็ว
เดียม
ซิมเซเลฟิมเหรอ
ไม่ใช่มาเร็วซาลาฟิมซาลาฟิมอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฮุ อ่ะจำชื่อของเขาไม่ได้เลย
เร็ว เร็ว
แล้วอะไรอะวันนี้กูเอ่ยยามากเลยอ่ะมึงยังไง
พี่ที่มันร้องยากๆอ่ะ
ยาเหรออะไรแล้วฟิล์ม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 เอามาเร็วมาเร็วกดมา
เซเล
เฮ้ย
กดมา
ไม่มั่นใจว่าสะกดชื่อถูกไหมอะเลมเซเลฟิมปะ
อ่ะ เลซาลาฟิม
เลเซเลฟิม
เอามาให้มา รับไปค่ะ
ก็คือไม่ชื่อเขายากอ่ะไม่มั่นใจว่าแบบว่าเรียกถูกไหม
ชื่อยากอันนี้ชื่อยากจริงแกอันนี้
ถ้าพี่ขับมาไอ
เออกูเต็มคำเลยอ่ะ
3 3
ส่งแก้วไปแล้ว
2 1ตอบมา
เดี๋ยวนะ
เร็ว
คุณว่ะ
เร็วตอบมา
เดี๋ยวนะ
มีสี่คน
เบาไอเกิลเหรอ
ไม่สี่คนเร็ว
มิเต
ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ผิด
วงอะไรอ่ะ
สี่คน
พี่สาวทำไมเลือกรูปมายากจัง พี่สาว
ไม่รู้หรอ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะ
เฉลยเลยได้ไหม
อ่ะเฉลยมามามู
อ๋อ
ฮะ
โอ้ยนี่ไง
เดี๋ยวนะ
ฉันจำได้เหรอ
มามามู
ทุกคนต้องเห็นภาพทุกคนถึงจะเข้าใจว่าแบบ
โอ้
มาไกลเหมือนกันเนี่ย
ไม่คือมามามูอ่ะภาพจำมันคืออะไรวะอีโกทิติกอ่ะ
สาวแซ่บไปแล้วอ่ะ
อ่า
อืม
มันคือสาวแซบคืออีเพลงก่อน
เดบิวต์ไง
อีช่วงเดบิวต์คือไม่ได้จำเลย
เดบิวต์แบบไม่มีเงินไงชุดก็จะมาเป็นอะไรแบบนี้อะช่วงแบบยังยากจนอยู่ช่วงเดบิวต์ช่วงเดบิวต์ทุกคนก็จะแบบว่าใส่แบบเสื้อผ้าโหลเอามาอันนี้สี่คนเหมือนกัน
โอ้ย ไม่รู้จริงอะเนี่ยอันเนี้ย
จุยอีกแล้ว
3 2 1
มิดเอ
มิดเอถูกต้องค่ะ
เขามาแล้วเขามาแล้วว่า
มาแล้วว่ามาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
Come back come back
จำใครได้
จำสีผมได้ น่าจะเป็นช่วงเพลงบีทมั้งถ้าจำไม่ผิด
รู้ลึกจริงเลยอะ
วงผู้ชายมาแล้ววงผู้ชายมา3
จำสีผม
2 1เอาวะ
เดี๋ยวนะขอดูหน้า
โอ้โห
โอ้มันจะเอ็ก
มันจะเอกถูกต้องค่ะ
บางทีเราก็ต้อง
รู้จักอยู่คนหนึ่ง
รู้จัก
ยอม
ใช่ไหม
พยองวอแล้วก็มุนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จูฮอน
เธออันนี้ <laughs> อันนี้ก็ต้องรู้
เป็นขับเป็น
วงผู้ชาย3
ตาเอก
2 1
NCT Dream
เฮ้ยต้องให้เขา
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหหัวเฮ็ดอยู่เลยลูกแม่
3 2 1
NCT 127
ถูกต้องค่ะ
มองไม่เห็นอ่ะ
เห็นพี่ไทยยงมาแต่ไกลเลย
ไม่แต่กูเห็นคนเดียวเยอะอยู่
เธออันนี้ ก็น่าจะได้นะเอาล่ะ3 2 1
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
มาตอบมา
เดดเวท
ถูกต้องค่ะ จำไอรีนไม่ได้
ไหนอ่ะ
จำไอรีนได้คนเดียวไง
ซึงกี้ไงซึงกี้ไง
อ๋อนี่
ตอนนี้
ตอนนี้มีสี่คนไง
น้องวาอ๋อมีน้องวา
ตอนเดบิวต์ไงเขามีสี่คน
อ๋อ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
จบแล้วนะเราอ่ะ
โอ้ไปแล้วว่า
ข้อหนึ่ง
อีกหนึ่งข้ออุ๊ย
โอ้ยทำไมไวอ่ะ
อันนี้ก็ต้องรู้3 2 1
ซุปเปอร์จูเนียร์
ถูกต้องค่ะ
มันมองไม่ชัดอ่ะเล็กอ่ะ
ตอนผมอ่ะ พี่เออ่ะ
คุณ
ทำหน้าดิ
ครบแล้วเหรอ
มีอีกหรือเปล่า
ครบแล้ว
ต้องวัด skill กันหน่อยแล้วมีอีกป่ะ
มีอีกเอา15ไปเลยมาเร็ว
มีถึงมารูปอ่ะ
ถ้าครบแล้วแสดงว่าเอกชนะดิ
ไม่ถึง รูปอ่ะใช่เอา15ไปเลย
นี่ยอม
พี่ก้าวกันแล้วพี่ก้าวอยู่เดียว
3 2 1
โอ้โห
เกิร์ล
โอ้โห
เกิร์ลเจน
มาเร็วเกิดเจนถูกต้องค่ะโอ้โหเรากดไม่ทันเขาอ่ะ
ใช่
ข้างหน้ามีบอร์ดไหมแบบเขียนไว้เขียนเลยไหม
3 2 1
โอ้โห
หนูขอดูค่ะ
Stray Kids
ถูกต้องค่ะ
โอ๊ยก็
เห็นฟิลิก
ยังดูหน้าไม่เห็นใครเลย
เห็นฟิลิก
ถูก
ยังดู
main ก็
ต้องค่
หน้าไม่เห็น
คือ
ะ
ใครเลยอะ
main ฉัน โดดเด่นมาก
Stray Kids เร็ววงนี้ก็
ฮยอนจินฉันอะฮยอนจิน
ผู้ชายหลายๆคน3 2 1
เฮ้ยขอดูหน้าก่อน
มึง
ขอดูหน้าก่อน กูต้องคุ้นหน้าใครบ้างเหรอเจ้าคนอะ
มาเลย มาเลยต้องรู้จักใครสักคน หนึ่ง
The Boy
ถูกต้องค่ะ
มันเขียนอยู่ที่เสื้อ มันเขียนอยู่ที่เสื้อ
ความสามารถส่วนบุคคลนะเนี่ย
ไอที่ขอดูนี่ไม่ได้ดูหน้านะ
ใช่
ดู
ดูองค์
ดูองค์
เขียนแล้วนะ
ประกอบ
ประกอบ3 2 1
Treasure
ถูกต้องค่
อันนี้ดูเป็น
Treasure ค่ะนี่
ะ
ปัจจุบันมากที่สุดแล้ว
กับ
ถ้าเธอตอบอันนี้ไม่ได้ฉันจะทุบหัว
ENHYPEN ฉันเห็นน้องลูกจินกายุนของหนูโผล่หน้าขึ้นมาเลย
วงผู้หญิงกลับมาอีกแล้ว เรา
ผมตาแข็งนะครับ
3 2 1
ทำไว้
ทำไมถูกต้องค่ะ
เออให้เขาให้เขาให้เขา
มาแล้วเว้ย
เย้
เดียวเว้ย
มาแล้วเว้ย
มาอะไรแค่สามเองอะ
วงนี้ก็น่าจะได้ละมั้งไม่รู้3 2 1
Together by Tomorrow
ถูกต้องค่
โอ้โห
โอ้โห
ะ
ชื่อ
TXT T by T
TXT
T by T
พี่ขอโทษนะพี่ยังไม่รู้จักเลยอ่ะ
อ่ะวงนี้ก็ต้องรู้วงนี้เก่าหน่อยผู้หญิง girl group เอาเลย
Wonder Girl
Wonder Girl ค่ะ
มาแล้วว่า
มาแล้วว่ะเย
ก็ต้องให้เขาเท่าไหร่
้
เป็นแบบว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ฮะแม่
เร็ว
เอาจริงคนนี้เหมือนเดอะทอยเลยปะ
เอ
ตึกดำเร็ว
ทำไมไม่เคย
เพิ่งออกเพลงปะ
โอ้ย ไม่
เขายังอยู่ใช่ไหม
ตึกดำนี่ตึก
ตึกดำ
ไวจี
ข้ามได้ไหม
ไอ
เอาไม่ได้ละ
ไอคอน
ไอ
เร็วกดนะ
ไอคอน
ถูกต้องค่ะ
ใครคือใครวะจับ
ได้ไหมจำได้ไหมจำได้ยัง
น้อยคอน
ไม่ได้ภูมิใจเลยเยี่ยที่หลับแล้ว
ไอ
ไอ
ไอจีวอน
ไอจริงแล้วเนี่ย
ไอจวน
จดให้หน่อยไหน
ไอจริงจริง
เจอแล้วเจอแล้ว
3 2 1
ไม่มีไอไหนเธอ
โอ้โห
YG ตึกดำมาอีกแล้ว
ไอจีตึกดำ ใครอ่ะ มั่ว
ตึกดำ
มั่ว
มากับไอคอนอ่ะ
มามั่วมั่ววินเนอร์วินเนอร์
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ มั่วแล้วเมื่อกี้แกอาจจะตอบวินเนอร์เว้ยแล้วเขาบอกไอมากูก็แบบ
มึงมันเป็นรูปแบบ
ตอบวินเนอร์เนาะ
วงผู้หญิงมาเลย3 2 1ไม่รู้ได้ยังไงเห็นผู้หญิงผมสั้นคนนั้นไหมเธอจำเขาไม่ได้หรอ
ไอโซนเหรอ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อซากุระ
ไอโซนไอจือบอล
ทำไมฉันไม่เห็นพี่ชายระยองพี่ชายระยองอยู่ตรงไหน
น้อง ใครน้องคนไหน
ฉันรู้สึกจะรู้จักเลย
ที่เป็นพี่น้องกับอิจีอ่ะ
นี่ไง อ๋อนี่ไงเขาอยู่ริมสุดเลยเธอไม่เห็นเอง
มันเป็นรูปก่อนเดบิวต์เธอ
กดไลค์ของฉัน มาอันนี้เราก็ต้องรู้3 2 1
2PM
2PM ถูกต้องค่ะ
นิชคุณโด
นิชคุณ เห็นลิซ่านิชคุณคนแรก
3 2 1
โอ้โห
มี 2PM แล้ว
ใครวะเนี่ย
2AM
2PM ถูกต้องค่ะ
ไม่ได้ไม่รู้ว่า
กี่คะแนนแล้วอ่ะมีคนถึง15ยัง
อย่าง F14
เฮ้มีข้อเดียว
13แล้วก็พี่9 7
3 2 1วงผู้ชายมี4คนเล่นดนตรี
ไอ
เอฟก่อนเลย
เจียนบู
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยไม่รู้จัก
ลับลับ
เซียนบัวรู้จัก
เซียนบู
ลับ
อยู่
จ้า
แต่มันจะมี FT Island ด้วยอ่ะ
ใช
อันนั้น่มี5
เอ
มีห้าใช่ใช่
คน
ใช่
กำลังนึกอยู่
เย
ชนะเย่เก่งมากคุณเ
้ เรามีผู้ชนะ
ไม่
อฟ
แล้วค่ะ
น่าไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่าเอฟจะชนะได้
ไม่น่าเลย
เลย
วันนี้เราก็ได้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วเย้
ความบังเอิญมีอยู่จริง
บังเอิญอะไร
มีแต่รูปที่แบบ
อ๋อ
ฮะ
อืม
ก็วันนี้เราก็ได้รับผู้ชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นน้องเอฟค่ะ
เย
เย้้ก็ไม่รู้ว่าคนดูทางบ้านจะจำได้เหมือนพวกเราไหมส่วนพวกเราก็ตามสภาพนะคะ
เออ ตามสภาพ
ส่วนครั้งหน้าจะมีคอนเทนต์ยังไงก็อยากฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ก็รบกวน
กดไลค์กดแชร์กด
ไลค์แชร์
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ